สวัสดีครับ ผมป๋องเบญจภาคี พระแท้แท้ที่องค์พระ มีศรัทธาปัญญาเกิด วันนี้เรามาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม ยุคปลายตอนกลาง หลวงวิจารณ์แกะแม่พิมพ์ถวายสมเด็จโต วรรณะออกขาวอมเหลือง เนื้อพระสมเด็จองค์นี้จะแก่ปูนดิบ มองดูด้วยตาเปล่า พระจะดูแห้ง เมื่อใช้กล้องส่อง พระจะมีความมันวาว เหี่ยวฉ่ำนวล ส่วนที่ด้านข้างของพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้จะปัดด้วยศอก ส่วนที่ด้านหลังเป็นพระหลังเรียบ หลักการชมขยายภาพดูเนื้อพระและมวลสาร ทุกๆอย่างจะง่ายด้วยปลายนิ้วทั้งสองข้าง มาลองขยายกันดูเลยครับ ธรรมชาติของเนื้อปูนเปลือกหอยสุกและปูนเปลือกหอยดิบ เมื่อผ่านความร้อนและความชื้น เนื้อพระจะมีการสร้างผิวใหม่ เนื้อพระที่แก่ปูนสุกวรรณะจะออกดูหนึกแกร่ง ส่วนเนื้อพระที่แก่ปูนดิบวรรณะจะออกดูหนึกนุ่ม เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังส่วนมากจะแก่ปูนดิบ วรรณะออกขาวอมเหลืองหรือสีนมข้น เมื่อพระได้ผ่านการใช้ ที่ผิวพระจะมีการสร้างคราบแป้งหรือคราบปูนสุกขึ้นมาให้เห็น ลักษณะจะเป็นคราบฝ้าขาวสีนวลนวล จะขึ้นจากในส่วนที่ต่ำที่สุดของพื้นพระขึ้นมาให้เห็น หรือศัพท์ทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าคราบอะลาโกไนต์ ส่วนที่ซุ้มและลำองค์พระเราจะเห็นเนื้อพระจะมีความฉ่ำเกิดจากคราบน้ำมัน ความร้อนและความชื้นลอยตัวขึ้นที่สูง พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระยุคปลายยุคสุดท้ายพิมพ์นิยมของหลวงวิจารณ์เจรไนย พระยุคนี้เนื้อพระและมวลสารจะใช้เครื่องบดยาบดเนื้อพระ เนื้อพระสร้างจากปูนเปลือกหอย ใช้น้ำมันตั้งอิ้วเป็นตัวประสาน เนื้อพระจึงไม่แตกลาน มีการลงรักจีนอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มาก ส่วนมากชาวบ้านนำไปลงกันเองที่นอกวัด เมื่อมีการทดลองช่วงยุคปลายตอนต้น ค่อมมาทางยุคปลายตอนกลาง ใช้เนื้อปูนเปลือกหอยเป็นเนื้อพระ และใช้น้ำมันตั้งอิ้วเป็นตัวประสาน เนื้อพระจะไม่มีการแตกลาน แต่ก็ยังมีการลงรักน้ำเกลี้ยงเคลือบเอาไว้ รักน้ำเกลี้ยงคือรักที่มีความใสบริสุทธิ์ เราสามารถส่องกล้องมองผ่านผิว ลงไปเห็นมวลสารในเนื้อพระ การดูเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อพระต้องมีความแห้งบ่งบอกถึงความเก่า 150 ปีขึ้น เนื้อพระและที่ผิวพระ ต้องมีการสร้างปูนสุกปูนดิบขึ้นมาให้เห็น เมื่อส่องกล้องจะมองดูหนึกนุ่มตา ที่ซุ้มและองค์พระ ส่วนที่พื้นพระจะเห็นความนวลของคราบแป้งโรยพิมพ์ เราต้องดูธรรมชาติความเก่าของเนื้อพระ 150 ปีให้ได้ ส่วนที่ด้านหลังของพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระหลังเรียบ ให้ท่านสมาชิกลองขยายภาพกันดูนะครับ ในโอกาสต่อไป ผมจะได้มานำเสนอข้อมูลดีๆให้ท่านได้ชมได้ฟังกันครับ พระแท้แท้ที่องค์พระมีศรัทธาปัญญาเกิด